รับตามสบายรับตามสบาย
อาจารย์อาจารย์ก็คือความร่วมมือในชุมชนเหมือนกันอาจารย์เป็นอาจารย์โบสถ์แล้วอาจารย์สอนเด็กๆแล้วอาจารย์มีวัฒนธรรมชนเผ่ามีการเล่นบักคางมีอย่างอาจารย์เราออนไม่ได้เป็นของอาจารย์หมดเลยเดี๋ยวจะมาเล่นโชว์อาคูเลเล่แต่อันนี้คือหนึ่งในวัฒนธรรมของหมู่บ้านเราเจ้า
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ เป็นเป็นการกินครับ
อาจารย์เป็นคนจัดเองอาจารย์เราฟัง
อ่ะอาจารย์รีวิว
อันนี้เป็น
หน่อยเจ้า
รีวิวรีวิว
โอเคอันนี้อันนี้เป็นขันโตกวัฒนธรรมทำไมต้องเป็นขันโตกวัฒนธรรมเพราะว่าเป็นอาหารแต่ละชนเผ่าครับ
อ๋อ มารวมกัน
เช่น น้ำพริกถั่วลิสงอันนี้เป็นของพี่น้องอาคา
อ๋ออันนี้ อ๋อ โอเค
ครับ แล้วก็กับหมูย่างก็เป็นของพี่น้องอาคาเขาจะกิน
คู่กัน
อ่าเป็นคู่กัน
อืม
อันนี้เป็นยำผักเป็นของพี่น้องละวา
อ
นะคืรับซึ่งมีกลิ่นมิ้นท์ผักจะต้องเป็นผักที่มีกลิ่นมิ้นท์กลิ่นมิ้นท์นะครับก็ยำไก่ใส่ขิงก็จะเป็นของพี่น้องละวา
ม อืม
น้ำพริกมะเขือเทศก็จะเป็นของพี่น้องไทยใหญ่ครับ
อืม
ลาบหมกอันนี้เขาเรียกลาบหมก ครับก็จะเป็นอของพี่น้องอาคาครับแล้วก็
อืม
มีผัดยอดฟักแมวอันนี้ของ ไทยเรานี่แหละครับ
ไทยเรา โอเค
<laughs> หนึ่งอย่างครับ อันนี้ก็จะเป็นผมก็เลยตั้งชื่อว่าเป็น
อืม
ขันโตกวัฒนธรรม
เขายืนกินนี่ได้ก่อน
ได้ครับได้ครับกินมือเลยครับเปิดมือเลยครับ
อ่า
ขันโตกวัฒนธรรม
แล้วเขาเขาเขานึ่งมีก่อน
บ่มีครับเป็นเป็นอันนี้ถ้าเป็นข้าวก็คือเป็นข้าวดอยเอาเอาเอาเนี่ยโอเคได้ได้ครับข้าวนึ่งแต่ถ้าเป็นปกติคือเจ้าดอยเปิดจะมากินข้าวนึ่งกัน
เอาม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 า โอ้มามามา เอาแตกอะ
ใช่ครับ
โอ้
คนคนกินข้าวเหนียวจะเป็นคนเมืองกับกับคนอีสานแต่คนบนดอยจะมากินเลย
อืม
กินข้าวดอย
ครับ จะกินข้าวดอยแบบนี้แต่มันจะลักษณะคล้ายๆจะเหมือนข้าวเหนียวครับลองกำพอก็ได้ครับเหมือนข้าวนึ่งเลย
อ่า
อืม
มันจะแข็งๆคล้ายข้าวนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่เหมือนเข้าญี่ปุ่นเลย
ได้ครับ
ท่านลองย้ายมาจากที่ไหนครับนี่
อยู่นี่เลย
พี่น้อยพี่น้อยพี่น้อย
อยู่นี่ที่นี่เลย
โน ไม่ใช่ฮะย้ายจาก
แต่รสจัดจ้าน
ไหนมาเชียงราย
อยู่นี่เลยอยู่เชียงรายเลย
นะครับรสจะจัดจ้านทุกอย่างจะจัดจ้านบ้างเพราะว่า
อ๋อครับ
ไม่ได้ไปไหนเลยไม่เคยไปไหน
ทาง บนดอยเขาอากาศหนาว
โอเค
เขาก็จะกินแบบประเภทเผ็ดๆบ้าง
เดี๋ยวทานนะฮะ